อ่าพบกับผมนะครับช่างฝ่ายมือนี้ หัวฉีดนะครับ หัวฉีดวีโก้ ลูกค้าอูนะครับส่งมาให้เช็ค อ่าตอนนี้กำลังขึ้นเครื่อง test อยู่นะครับ ก่อนจะทำการซ่อมเราก็จะขึ้นเครื่อง test นะครับ test เบิ่งนะครับว่า ก่อนซ่อมนี่มันจะได้ ซ่อมหยังแน่มีหยังเสียหายแน่แต่คือจังซี่ก็ หัวฉีดอาจจะตันนะครับ คือค่าการฉีดมันไหนบ่ ไหนบ่ตามมาตรฐานนะครับ อ่า อ่า test เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าค่าออกมา ก็คือมีหัวหนึ่งตันนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำมันบ่บ่เท่ากันนะครับ ในรอบเดินเบาอาจจะมี เครื่องเดินบ่เรียบนะครับ อาจจะเดินสะดุดหรือสั่นนะครับ อืมเดี๋ยวจะทำการแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ อ่านี่นะครับทำการปรับ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าก็คือจะได้ปรับอยู่สองหัวนะครับ ก็คือหัวที่หนึ่งนี่นะครับ ปรับแล้ว หัวที่สองกับปรับแล้วนะครับ หลังจากที่ฉีดบ่เท่ากันนะครับ บวกลบบ่เกินสองนะครับ อ่านี่รอบเดินเบา รอบกลางรอบปลายฉีดสม่ำเสมอนะครับผม อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะแพ็คส่ง ลูกค้านะครับ ก็คือสร้างน้ำกันนี่แหละส่งอู อ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจอยาก ซ่อมหัวฉีดหรือว่าเช็คหัวฉีดนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับ งานอู่ห้องก็รับนะครับ อ่า สามารถสอบถามได้ครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผม test หัวฉีดปรับ test นะครับ โอเคครับผม